แผลนี้ถ้าเกิดเป็นคนเดินเล่นสมัยก่อนเขาเรียกว่าแผลหยิบสด แต่ทุกวันนี้นะเชื่อไหมแผลเนี้ยคนกลับมานิยมเล่น
เพราะอะไรพี่
มันตรวจไม่เจอไงฝาเนี่ยแม่เหล็กเอาตรวจไม่เจอ อันนี้ถือว่าเป็นแผลคลาสสิกเลยนะ
อ๋อมันบิดเอาหกเอาเอียวเอาห้าเอาสองได้หมด
อ่า เอาหกเอาเหี่ยวถ้าเกิดจะเป็นห้าสองนี่ก็จะแบบนี้เลย อ่า ไม่ใช่แผลนี้นะทำไมถึงต้องกลับมาเล่นใหม่ๆ เพราะเซียนยุคใหม่ๆเนี่ยนึกไม่ถึง ทีนี้เป็นเต๋าแบบนี้ทุกวันนี้มันเป็นเต๋าสกิดถูกต้องไหม
อ่า
อ่า แต่สมัยก่อนนี่ไม่มีเต๋าสกิดเขาจะเล่นพวกเต๋ารู เต๋ารูนี่ส่วนมากจะเป็นพวกเซียนเซียนลึกๆแล้ว
อ่าแล้วสมัยก่อนมันมีจานรีโมทไหมพี่
อ่า ไม่มีจานรีโมทไม่มี
อ่าแล้วเล่นงานอะไรไม่มีจานรีโมท
ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนี่จะมีไอ้นี่มีฝา มีตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เนี่ย นี่ ตัวนี้ อันนี้ถือว่าเป็นแผลคลาสสิกเลยนะ ถือว่าเป็นแผลคลาสสิกเลย เล่นให้ดูสักทีสองทีนะ ตัวนี้เล่นว่าฝาไฮบิด นี่คือรีโมทโบราณเลย เห็นไหมรีโมทโบราณเลยนี่สองสามสี่ถูกต้องไหมนี่เวลาเราเล่นปึ้งรีโมทโบราณสองสามสี่ปุ๊บเนี่ยสี่จะกลายเป็นเอี่ยวทันทีนะ
โอ
เห็นไหม้
อย่างนี้เหรอพี่
อ่านี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่คือรีโมทโบราณตัวนี้คือฝาไฮบิดเขาเรียกว่าฝาไฮบิดอ่ารีโมทโบราณแต่ก่อนจะ
โอ้สมัยก่อนเขาไม่มีจานรีโมท
ใช่ไม่มีจานรีโมทลุงพี่แต่ก่อนเขาเล่นแต่แผลนี้เลย แล้วก็ค่อยมาเล่นจานรีโมทเขาบอกพอจานรีโมทมันมาทีหลังนี่แบบนี้
อ่าแล้วหลักการเล่นมันมันมันยังไง
หลักการเล่นเนี่ย ฝาเนี่ยมันจะมีเดือยเห็นไหมนี่ฝามันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้
อ่า
แต่มันสามารถพับเข้าพับออกได้นะ อยากเก็บก็เก็บ
อ่า
นี่
อยากเล่นวัดดวงก็วัด
อ่าอยากเล่นวัดดวงก็ปล่อยวัดดวงแบบนี้เห็นไหม
ถ้าเกิดกินก็ไม่ต้องทำอะไร
อ่าอยากอยากจะออกมาก็แบบนี้ อยากเก็บก็เก็บแบบนี้
อ่า
อ่าเนี่ยอยากเก็บก็เก็บแบบนี้ก็เล่นวัดดวงไปไม่มีอะไร
รู้สึกว่าสู้ไม่ได้ก็เอาเดือยออกมา
นะ อ่า ใช่ทีนี้รู้สึกว่าสู้ไม่ได้แต่ไฮโลมันไม่จำเป็นต้องไปเล่นทุกตา ไม่จำเป็นต้องไปวางงานทุกตา เล่นสี่ห้าทีทำทีนึงสี่ห้าทีเอาทีนึงลูกขาก็ตามไม่ไหวแล้วนะแต่ก่อนลุงพี่จะเล่นแผนนี้แล้วก็จะมารีโมทพอรีโมทปุ๊บคนก็เริ่มจะเล่นรีโมทกันมันสะดวกสบายกันนะอ่าแต่แผลเนี้ยมันเป็นแผลคลาสสิกแต่ทุกวันนี้นะเชื่อไหมแผลเนี้ยคนกลับมานิยมเล่น
เพราะอะไรพี่
มันตรวจไม่เจอไงฝาเนี่ยแม่เหล็กเนี่ยเอาตรวจไม่เจอ
จานอ่ะ
ใช่ไหมทีนี้ส่วนจานเนี่ยทุบก็ไม่ทุบก็ไม่เจอแม่เหล็กตรวจไม่เจอเครื่องตรวจโลหะตรวจไม่เจอส่วนลูกเหรอเล่นกับลูกใครก็ได้
โอ้เล่นกับลูกวัดดวงเลยเหรอคือใสๆหมดเลย
อ่าใช่ ใช่ใสๆหมดเลยคนเลยกลับมานิยมเล่นนะครับแผลนี้เลยฝาไฮบิดนะครับนี่เราจะเล่นห้าเล่นสองเล่นอะไรได้หมดนะนี่เราก็เก็บไว้แบบนี้เห็นไหม
อ๋อมันบิดเอาหกเอาเอียวเอาห้าเอาสองได้หมด
อ่า เอาหกเอาเหี่ยวถ้าเกิดจะเป็นห้าสองนี่ก็จะแบบนี้เลยแต่ทีนี้วิธีการบิดนะวิธีการบิดเดี๋ยวช่างบอยจะมีคลิปวิดีโอสอนให้เอาแบบสวยๆเลยนะเอาแบบ เอาแบบว่าเซียนทุกคนเขาใช้กันอ่ะเซียนเดินเล่นมืออาชีพเขาใช้กันว่าท่าไหนไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้นะอ่าไม่ใช่บิดแบบนี้อ่าไม่ใช่ไปยกจานแบบนี้นะครับอันนี้คือบิดแบบฝาไม่ขยับเลย
อ่า แต่ต้องมีคำพูดคำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ต้องมีคำพูดวิธีการจังหวะเล่นควรที่จะเล่นตาไหนไม่เล่นตาไหนพอช่างบอยเป็นคนเล่นจริงเคยเล่นหน้าเสือจริงนี่เลยฝาไฮบิดสมัยก่อนนิยมเล่นมากนะครับก่อนจะมีไฮโลรีโมทแค่นี้นะ ทำไมถึงต้องกลับมาเล่นใหม่ๆเพราะเซียนยุคใหม่ๆเนี่ยนึกไม่ถึง
อ่าเกิดไม่ทัน
อ่าเข้าไปปุ๊บอ่าเกิดไม่ทันตรวจและตรวจฝาไม่มีอะไรแล้วจานตรวจผ่านแล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรเขาเลยนิยมกลับมาเล่นแผลนี้ถ้าเกิดเป็นคนเดินเล่นสมัยก่อนเขาเรียกว่าแผลหยิบสด
อ่า
นะอ่าแผลหยิบสดเลยแผลนี้นะครับเพราะมันพลิกได้นี่ใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคครับฝากไว้ด้วยครับการพนันที่ดีนะครับต้องมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับโอเคครับ